โอเค สวัสดีทุกคนนะคะต่ายจาก Generation นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราแวะเข้ามาเพราะว่าเราบอกว่าเราจะมาคุยกันเรื่อง Y and Pride Perspective Talk เนาะก็มีน้องไอซ์เป็น Executive Producer ของงานนะคะ แล้วก็เราโปรยๆไว้ด้วยว่าเราจะบอกว่าทำไมเราถึงเลือกชาล็อตมาเป็น speaker คนแรกตอนนี้ยังไงคะเราพูดไปได้เลยหรือว่าเราต้องรอก่อนอะไรอย่างนี้เป็นมือใหม่มาก
เดี๋ยวนะตอนนี้200กว่าคนแล้วเราเริ่มพูดเลยก็ได้ค่ะพี่ต่าย
ได้ค่ะ Hello Interfan I'm กัญญาจันทร์สะสมค่ะ from Generation. So today I joined this TikTok live because we will talk about Y and Pride Perspective Talk. What is it and why we choose Charlotte Austin as our first speaker, Y and Pride speaker. If you have any question, you can leave the question. So we will try to answer. So sorry about my broken English. Anyway, okay. Y and Pride Perspective Talk เนี่ยเป็น solo stage talk หมายความว่าพูดคนเดียว ยืนอยู่บนเวที ถือไมโครโฟน อาจจะมีสไลด์ข้างหลังหรือเปล่า เดี๋ยวกำลังทำงานกันอยู่นะคะ ก็คือพูดคนเดียวไปเลย แบบที่ไม่มีใครมาช่วยถาม ไม่ใช่ discussion ด้วย ยืนพูดไปนะคะก็แล้วก็มีกิจกรรมบางอย่างบนเวทีด้วยนิดหน่อย ดังนั้น so I'm explain about the Y and Pride Perspective Talk. It's a solo stage talk, not the discussion session or panel discussion, not anything like that. And no one on stage to ask our speaker. She will stand there alone and speak the narrative, the storytelling that she already well prepared. Yes, something like that. So when I heard about it, she quite excited, right?
Yes. Honestly, this project is from thank you for พี่ต่าย This is
<laughs>
พี่ต่าย idea. And when I heard it, I say, why? It's good. Like, it doesn't have in this industry เนาะคือมันยังแบบเอาไม่ใช่ไม่มีละกันเราเรียกว่ามันเป็นเรื่องใหม่ละกันเราก็เลยมองว่าเฮ้ยน่าสนใจอ่ะที่เราจะแบบได้เห็นดาราทั้งยูริทั้งวายเนาะออกมา talk ในมุมมองแบบในมุมมองของเขาอะมันเป็นเวทีที่แบบให้เขาแบบมาโชว์ศักยภาพจริงๆเพราะว่า
อืม
ปกติรายการส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบน้องคุยเล่นเนาะโชว์ความน่ารักของน้องอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะเป็นเวทีที่แบบทำให้ทุกคนเห็นจริงๆว่าแบบโห
อืม
เมนที่เรารักนั้นมี
อืม
จุดไหนอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ที่มาที่ไปมันก็คือว่า จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ Social Impact นะคะของเราเอง แต่ทีนี้ไอเวทีพวกนี้นะคะ อยู่ในพื้นที่อื่นหมดเลย อยู่ในพื้นที่แบบ Dev เนี่ย Developer เนี่ยมีแน่นอนเนาะอยู่ในพื้นที่อื่นๆ TED Talk อย่างที่เราเห็น แต่ทว่าพื้นที่ของเรื่องความหลากหลายทางเพศ หรือว่า LGBT IQNA+ เนี่ยถามว่ามีไหม มันไม่มีตรงๆ มันมีอันที่เป็นQueer TED Talk เกิดว่าพี่ต่ายจำไม่ผิดก็คือเป็น TED Talk แหละ แต่เป็นธีม queer เนาะแล้วก็มีอะไรอีกหน้ามีอยู่ 2-3 อันนะคะแต่ไม่มีตรงๆ แล้วก็ยังไม่มีเป็นแพลตฟอร์มพื้นที่ให้กับ ศิลปินดารา คือเป็นพื้นที่อื่นหมดเลยนะ เป็นแบบนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเป็นsustainability expo อะไรไป แต่ไม่มีให้กับดารา ในขณะที่พี่เองพี่ก็เป็นคนติดตามแวดวงอยู่ แล้วก็ เวลาไปได้ไปสัมภาษณ์ดารายูริสั้นๆเนี่ย แต่ละคนเนี่ยจริงๆแล้ว ทุกคนแบบมีของอ่ะ แล้วก็อย่างที่เคยคุยกับไอซ์อ่ะว่าทุกคนมีของแค่ทุกคนยังไม่มีแพลตฟอร์มให้ได้สื่อสารเรื่องราวที่จริงจังของตัวเอง หรือว่าได้สื่อสารทัศนคติของตัวเอง แล้วก็อย่างที่บอกว่า Solo Stage Talk ในประเทศไทยมีอยู่ค่ะ ในโลกก็มีอยู่มากมาย แต่ Solo Stage Talk ที่เป็นของคนบันเทิงฝั่ง LGBT เนี่ยยังไม่มีเราอยากให้สิ่งนี้สำเร็จและสร้าง Impact จริงๆ ดังนั้นเนี่ย คนที่มาเป็น Y and Pride Speaker คนแรกเนี่ย ข้อที่หนึ่งก็คือต้องสร้าง Impact ได้ ก็คือต้อง influence ผู้คนเนาะต้องเป็นที่รู้จักต้องพูดแล้วมีคนฟังและ นำพาความคิดได้อะก็คือต้อง influence ผู้คนก่อนนี่แหละ ต้องมีอิทธิพลกับกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ประการที่สองก็คือ คนคนนี้ต้อง wide and pride อ่ะ <laughs> คือต้องมีชีวิตส่วนตัวหรือชีวิตทางการทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับพื้นที่ของความหลากหลายทางเพศในฝั่ง gender equality นะคะ และคนคนนั้นต้องภูมิใจในสิ่งนี้ เพราะว่ามันคือ Y and Pride ค่ะ คือชาล็อตเป็นคนนั้นเนาะชาล็อต เป็นคนที่ สร้าง Impact ได้ส่งอิทธิพลต่อผู้คนได้นะคะ น้องมีทั้ง part ของชีวิตส่วนตัว และชีวิตทางการทำงานที่ เกี่ยวเนื่องกับพื้นที่นี้ ชีวิตส่วนตัวก็คือ แบบจริงๆ journey ของเขาอะการเดินทางของเขามันน่าสนใจมากๆมากๆ แล้วก็มันจะช่วยสื่อสารในเรื่อง อัตลักษณ์ในแบบที่พิเศษและสร้าง Impact ซึ่งจริงๆมันก็คือเรื่องที่พวกเราคือพี่ต่ายก็ตามดูที่ดูทุกคนเลยค่ะ ดูดาราดูยูริทุกเรื่องนะคะ <laughs> ดูดาราทุกคนนะ <laughs> น้องไอเล่นก็ดูค่ะ ดูทุกคนเลยค่ะอ่ะ ก็ คือ มันจะมีจังหวะที่ ที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของชาล็อตแล้วกันที่สามารถที่จะเล่าได้ว่าเฮ้ยโลกใบนี้มันมีความลื่นไหลทางเพศอยู่ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆความลื่นไหลทางเพศหมายความว่า คนเราอะ ในเรื่อง identity ของตัวเองในเรื่อง gender ของตัวเองเนี่ย เราเป็นในสิ่งที่เรารู้ว่าเราเป็นค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราบอกว่าเราเป็น straight เราก็เป็นค่ะพรุ่งนี้เราเจอ คนเพศเดียวกันที่เราชอบเราไม่เป็น straight ละเราอยากเลสเบี้ยนเราก็เป็นค่ะ มันไม่มีใครมีสิทธิ์จะมาตั้งคำถามกับเราทั้งนั้นว่าคุณเป็นสิ่งนี้จริงไหมคุณเป็นสิ่งนี้จริงไหมนะคะเรื่อง gender และเรื่องเพศเนี่ยเป็นสำนึกส่วนตัวของแต่ละคน ค่ะดังนั้นเนี่ย สำหรับพี่ไม่มีใครที่จะสื่อสาร เรื่องนี้ได้ดีเท่าชาล็อตออสตินแล้ว ก็แล้วเขาไม่ใช่ว่าสื่อสารมาแล้วอยู่สบายๆเนาะเขาก็เจอแรงเสียดทานเจอคำถาม เจอหลายอย่างอะเยอะทั้งจากคนนอก community หรือแม้กระทั่งจากคนใน community เองก็ตามที่ตั้งคำถามว่า มีประโยคนึงพี่ขอ defend แทนน้องชาหน่อยนะ ซึ่งจริงๆไม่ใช่ defend เพราะว่าเราเลือกเขามาเป็นศิลปินด้วยแต่มันเป็นเพราะว่าพี่ทำ generation แล้วก็อยู่ในพื้นที่นี้ด้วยก็คือพี่เห็นพี่ไม่แน่ใจว่าเป็น inter fan หรือใครบอกว่า ชาล็อตแบบ เคยคบผู้หญิงแล้วเหรอถึงมาบอกว่าตัวเองมีความหลากหลายทางเพศนั่น พี่คิดว่ามันเป็นประโยคที่แบบ ไม่ make sense เลยอะ ดังนั้นสมมุติ น้องไอซ์โสดมาตลอดชีวิตอย่างเงี้ยน้องไอซ์ก็ไม่มีสิทธิ์พูดใช่ไหมว่าตัวเองเป็น straight คือถ้าคนเราแบบ ยังไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยอย่างเงี้ย แล้วยังไงอ่ะเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเลยใช่ไหมว่าเราอยู่ในเฉดของ gender ไหนคือมันไม่เกี่ยวเลยนะคะเรื่องเพศเป็นวิธีคิดและสำนึกส่วนตัวแล้วก็ไม่มีใครมีหน้าที่ต้องมา proof ให้ใครรู้ทั้งนั้นว่าฉันเป็นใครหรือฉันเป็นอะไร ดังนั้นเรื่องนี้เป็น ประสบการณ์ที่ unique ไม่ใช่ทุกคนที่จะ ได้ ไม่คือไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีด้วยนะ <laughs> เขาพูดว่า unique ก็มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีแต่เอาเป็นว่า ชาล็อตเองมี story เรื่องนี้อยู่แล้วเขาก็ยืนหยัดเนาะกับพื้นที่นี้มานะคะก็ มีเหตุผลแบบมากมายมหาศาลเลยที่จะทำให้ชาล็อตเหมาะที่จะเป็น speaker คนแรกของเราแล้วก็เหตุผลอีกเหตุผลที่สำคัญมากๆก็คือว่า มันไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้า หมายถึงว่าเวลาที่ เราติดต่อไปทางทีมงานติดต่อไปอะนะคะ มันก็อธิบายแหละว่าสิ่งนี้คืออะไรมันถูกเขียนอย่างชัดเจนว่าคนที่มาขึ้น stage เนี้ยต้องซื่อตรงแล้วก็เปิดเผยกับ หมายถึงก็ต้องพูดอะก็คือหมายถึงว่าต้องเล่าเรื่องส่วนตัวต้องเป็นจริงกับสิ่งนี้ต้องพูดออกมา พี่คิดว่าตอนที่แบบเล็งๆติดต่อลองเริ่มพูดคุยอะบางคนก็ไม่เข้าใจว่า Y and Pride คืออะไรจะให้ไปทำอะไรอ่ะประโยคแรกๆที่พี่จะถามก็คือสนใจไหมทำได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แบบมันใส่ความกล้ามากอยู่นะที่จะรับงานในการมาพูดบอกเล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของตัวเองกับพื้นที่ gender equality จ๋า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 อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้นะคะ ก็คือก็ต้องขอบคุณทางชาล็อตแล้วก็ทางทีมงานด้วยที่กล้าหาญมาตลอด หมายถึงไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้ แต่ก็คือเป็นทุกครั้งที่เขายืนยันกับตัวเองมา แล้วก็ชัดเจนกับตัวเองมานะคะ ก็น่าจะเคลียร์เนาะเอาไปแปลกันเอาเองนะ <laughs> ถ้าพี่ย้อนกลับไปสตาร์ทพูดภาษาอังกฤษนี่น่าจะไม่ตรงละ เออ ก็
ประทับใจในวันที่แบบติดต่อทางน้องชาล็อต แล้วทางบริษัทของต้นสังกัดของน้องละกัน คือเขามีความแบบเฮ้ยเป็นเวทีที่ดีแล้วอยากให้น้องมาออกจริงๆอ่ะ คือเขาพูดกลับมาแบบนั้นเลย ซึ่ง
เขาบอกไอซ์ใช่ไหม เออทางนู้นก็คิดว่ามันเป็นเวทีที่ดีก็ขอบคุณมากที่เห็นคุณค่า แล้วก็อย่างที่บอกเราตั้งใจให้มันเป็น social impact จริง ๆ นะคะ ก็อยากให้มันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สังคม อยากให้มันเป็นพื้นที่ให้กับดาราศิลปิน มาแบบมาพูดสิ่งที่เป็นตัวตนเขามาบ่งบอกมาบอกทัศนคติมาสื่อสารสิ่งที่เขาอยากสื่อสารจริง ๆ อะไรประมาณนี้อ่ะเราก็มีเหตุผลอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าทำไมเราถึงเลือกชาล็อตก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็โชคดีเหลือเกินที่น้องก็ตกลงแล้วก็อยากจะมานะคะ